ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเอง ฝันว่าตัวเองอ่ะไปขโมยของคนอื่นเข้ามา ฝันเห็นตัวเองอ่ะ ฝันเห็นตัวเอง ฝันเห็นตัวเอง ไปขโมย ไปขโมยเสื้อผ้าของคนอื่นมาใส่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองไปขโมยเสื้อผ้าของคนอื่นมาใส่ เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรนะ จะติดคุกเหรอ จะมีคดีเหรอ จะมีคนมาเยี่ยมที่บ้าน ฝันว่าตัวเองไปขโมย ไปขโมยเสื้อผ้าของคนอื่นมาใส่ ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน คดีความ หนี้สิน ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับคดีความหนี้สิน จะมีแขกมาเยี่ยมเยือนที่บ้าน มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว มีเกณฑ์เนี่ยก็อันเนี้ยตั้งครรภ์ได้ลูกสาว อันนี้ก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ จิ้งจกกับพระจันทร์ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกสาว มีคนอิจฉาริษยาให้ระวังถูกนินทาใส่ร้าย เขานินทาใส่ร้ายท่านด้วยความที่ว่าเขาอิจฉาที่ว่าท่านน่ะ สวย สวย เป็นคนสวยและรวยมาก มาดูเลขนำโชคนะคะ เอาตายละ ติดคุก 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 ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องภัยคดีความ โอ้ enemy แปลว่า enemy enemy แปลว่าศัตรู ศัตรู คดีความ จะมีคนมารัก the lover คู่รัก ต้องระมัดระวัง ศัตรู คดีความ จะมีเพศตรงข้ามมาหลงรัก เลขนำโชค เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณา กรุณา กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ